สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาจาก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจกฟรีค่ะ ใครยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้ค่ะ ส่วนใครที่อยากได้เว็บที่มันจ่ายจริง แอปที่มันจ่ายจริง มันง่ายๆ ก็มันจะมีแอปที่เพียงแค่เราทำการดาวน์โหลดแอป แล้วก็กดถอนเงินออกได้เลย ก็ลองเลื่อนดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ อันนั้นได้แบบไม่ต้องไม่ต้องแย่งใครนะคะ ได้จริงๆ ดูที่ว่าเราจะจะทำหรือไม่ทำแค่นั้น ส่วน ส่วนการแจกของเราก็เหมือนเดิมค่ะ แจกแบบให้แอดไลน์เข้าไป ไอ ดี ไลน์ลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ วันนี้โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกคือคำว่า ข้อตกลง ส่วนเวลาที่สามารถรับอั่งเปาฟรีในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาที ใครที่ดูจบแล้วสามารถไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้ ใครมาช้ามาไม่ทัน <laughs> สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไปนะคะ